และหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ จะเข้าไปถ้ำพญานาคนะครับ
ไปหมดทิ้งไว้บนแผ่นดิน บุญบาปไม่หมดตามเราไปให้ผลกับเรา
ฝึกให้ทานก่อนกินทุกวันให้กับคนหรือสัตว์ก็ได้ ทำอย่างนี้สม่ำเสมอไม่ขาดรับรองชีวิตไม่มีวัน ไม่มีคำว่าขัดสน จะมีแต่พอกพูนทานบารมีให้ยิ่งขึ้น จนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานอ๋อเอาไปแล้วเขาจะเข้านี่
เรารู้ทุกเรื่องแต่มันยังทำไม่ได้เพราะสติเราช้า
นะครับ เอา
เรารู้หมดอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรละอะไรควรวาง
อือฮะ
เรารู้ทุกเรื่อง
อือ
แต่มันยังทำไม่ได้เพราะสติเราช้า
อือฮึ อือ
ฉะนั้นเราจึงต้องฝึกสติ
ฮะ
เช่น เดินจงกรมให้มาก
ฮะ
ฝึกยืนนั่งนอนให้มากขึ้น
ฮะ
สำคัญให้ทันอารมณ์ของใจ
อือฮึอืม
มันจะโลเลโลเลก็คนไม่ห้ามนะทำได้ตามสบาย คุณฟังไปก่อน แม้จะเจ็บปวดสักแค่ไหนก็ตาม เพราะนั่นคือยาวิเศษที่จะทำให้เราหายโรคได้
อือฮึ
เราไม่ได้เสียแต่เราจะได้ปัญญา
อือฮึ
นิ่งฟังทบทวนกลับไปกลับมาสรุปผิดหรือถูก
อืม
หากผิดก็ได้ปัญญา หากถูกก็ได้ข้อคิด
อือฮึ
ผิดก็แก้ไข ถูกก็สบายใจ
อือ
คำติชมจึงเป็นกระจกส่องหน้าเรา
อือฮึ
เราเองสิว่าเสบียงบุญที่เราแบกไปโลกหน้า
ถามตัวเราเอง
เพียงพอหรือยัง
อือฮึ
ถ้ายังให้รีบบำเพ็ญนะ เวลาวันเวลาของเราเหลือน้อยลงทุกวันทุกวัน
อือฮึ
เสบียงบาปอย่าเอาไปเลย
อืม
พยายามมองถึงความรู้สึกของใจตัวเอง หายใจ มีบุญ
อ๋อนี่เจ้าของที่
นี่เจ้าของที่ที่ถวายที่ดินสร้างวัด
ที่มาไม่ถึงยาววันนี้ทำให้ตัวเองเศร้าหมอง
ครับ สาธุโมทนาบุญด้วยครับผู้ที่ถวายที่ดิน
ทั้งคู่เนาะ
เออผู้ที่ถวายดินสร้างวัดป่าสว่างบุญนะครับ
อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ยชั้น
ฉันน่าจะตอบประมาณ
เมืองพญานาคเมืองบาดาล
ข้างเดียว
นะครับ
ก็จะดังอยู่พักหนึ่ง
มีอำนาจ
เสียงมันก็
ชอบใช้อำนาจ
ก็วางลงเองพอวางได้ก็ไม่มีเสียงนี่แหละไม่มีเสียงเพราะฉะนั้นเราต้องหัดปล่อยวาง
อือฮึ
สิ่งที่เราจึงควรสร้างแต่กรรมดีไว้ให้มากๆที่ควรปล่อยวางและควรจะ
โอ้โหเมืองพญานาคหรือว่าเมืองบาดาลนะครับนี่นะครับ นะครับดูดิอื้อหือสวยสดงดงามนะครับ
ทำ
คนด่าเลยนะอาม่า
ไม่ได้ด่าว่ากลับ
<laughs> ว่ากลับ <laughs> ดูดิสวยสดงดงาม
โอ้ทำไม
เมืองบาดาล
ลำพังร่างกายก็พอทน แต่ปัญหาใจนี่แหละสำคัญ
พญานาคสีแดง
นี่มาตัวนี้
โอ้ พญานาคสีเขียว
เครื่องวัดสติปัญญา ขอบคุณสิ่งนั้นที่ทำให้เรารู้ตัวว่าเรายังแกร่งไม่พอ ถ้าเต้นมันกระทบมันเป็นอาจารย์
ท่องเมืองพญานาคแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกแล้วนะครับ จะออกไปแล้วนะครับ ป๊าบ หมุนมาทางนี้นะครับ มีทางออกนะครับ มีพญานาคสีขาว พญานาคสีแดง พญานาคสีเขียว แล้วก็มาพญานาคสีดำ ตระกูลพญานาคดำเนี่ยนะครับ
ไหน
นี่ไง สีดำเลยเนี่ย เลี่ยมเลยเนี่ย เดินออกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะออกจากถ้ำแล้วนะครับ จะออกจากถ้ำนาคาแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกจากถ้ำมาแล้วนะครับ ก็จะเจออย่างนี้นะครับ นี่เลยครับ โอ้โห อร่ามงามตาเลยนะครับ
บุญกวัดตรงไหน ใส่ตู้
ออกจากถ้ำมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้ำนาคา